ก่อนยุคของหิรัณยกศิปุ เขามีน้องชายผู้เป็นที่รักนามว่า หิรัณยกษะ อสูรผู้มีฤทธิ์เดชแก่กล้า จนสามารถม้วนแผ่นดินทั้งใบ แล้วดึงลงไปซ่อนไว้ใต้บาดาลได้ ครั้งนั้น องค์พระวิษณุต้องอวตารลงไปในร่างของหมูป่า วราหะ เพื่อสังหารหิรัณยกษะ และกอบกู้โลกกลับคืนมา การตายของน้องชายสุดที่รัก ได้จุดไฟแห่งความแค้นที่ไม่มีวันมอดดับขึ้นในใจของหิรัณยกศิปุ เขาสาบานต่อหน้าฟ้าดินว่า เขาจะต้องมีพลังอำนาจที่เหนือกว่าพระวิษณุ เขาจะต้องล้างแค้นให้น้องชาย และเขาจะต้องลบชื่อของพระวิษณุออกไปจากจักรวาลนี้ให้จงได้ และเพื่อเป้าหมายนั้น หนทางเดียวคือการได้รับพรจากเทพผู้ยิ่งใหญ่ องค์พระพรหม หิรัณยกศิปุ ได้เริ่มต้นการบำเพ็ญตบะที่โหดเหี้ยมและยาวนานมาก เขาเดินทางสู่ยอดเขาสูง ยืนด้วยขาข้างเดียว เพ่งจิตภาวนาถึงแต่พระพรหมเป็นเวลาหลายร้อยปี กาลเวลาผ่านไป มดได้ขึ้นมาสร้างรังจนท่วมตัวเขา เถาวัลย์ได้ขึ้นมาพันรอบกาย นกได้มาทำรังบนมวยผมของเขา แต่เขาก็ไม่เคยขยับ ไม่เคยปริปาก ไม่เคยยอมแพ้ต่อความเจ็บปวดใดๆ ทั้งสิ้น ความเพียรอันน่าสะพรึงกลัวนี้ได้สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งสามโลก จนบัลลังก์ขององค์พระพรหมร้อนเป็นไฟ ในที่สุด พระพรหมจึงต้องเสด็จลงมาปรากฏกาย ดูก่อนหิรัณยกศิปุ ความเพียรของเจ้านั้นเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก เราพอใจ จงขอพรที่เจ้าปรารถนามาเถิด แม้จะรู้ดีว่าพรนี้จะนำมาซึ่งหายนะ แต่ด้วยกฎแห่งกรรมและตบะบารมี พระพรหมมิอาจปฏิเสธได้ หิรัณยกศิปุ ผู้รอคอยเวลานี้มานาน จึงได้ทูลขอพรที่เขาได้คิดไตร่ตรองมาอย่างดีที่สุด เพื่อปิดทุกช่องโหว่แห่งความตาย ข้าขอพร จะไม่ตายด้วยน้ำมือมนุษย์หรือสัตว์ จะไม่ตายในบ้านหรือนอกบ้าน จะไม่ตายในเวลากลางวันหรือกลางคืน จะไม่ตายบนพื้นดินหรือบนฟากฟ้า และจะไม่ตายด้วยศาสตราวุธใดๆ ทั้งสิ้น เมื่อได้รับพร หิรัณยกศิปุก็กลายเป็นทรราชผู้ไร้เทียมทาน เขายึดครองทั้งสามโลก บังคับให้ทุกคนบูชาตนเองเป็นพระเจ้า และออกกฎที่โหดเหี้ยมที่สุดคือ ห้ามเอ่ยพระนามของวิษณุ ผู้ใดฝ่าฝืน โทษคือความตาย
แต่โชคชะตาก็เล่นตลก เพราะหนามยอกอกที่ทิ่มแทงหัวใจของทรราชผู้นี้ กลับไม่ใช่เทพเจ้าองค์ไหน แต่คือประหลาดโอรสในไส้ของเขาเอง เด็กน้อยประหลาดกลับมีจิตใจที่บริสุทธิ์ และภักดีต่อองค์พระวิษณุอย่างไม่สั่นคลอน ยิ่งบิดาสั่งห้าม เขาก็ยิ่งภาวนา ยิ่งบิดาแสดงความเกลียดชัง เขาก็ยิ่งแสดงความรักต่อพระวิษณุมากขึ้น ความรักของพ่อได้แปรเปลี่ยนเป็นความเกลียดชัง หิรัณยกศิปุได้เริ่มต้นการสังหารลูกชายของตนเองครั้งแล้วครั้งเล่า
เพื่อทำลายศรัทธาที่เขามองว่าเป็นดั่งยาพิษ
เขาโยนประหลาดลงจากหน้าผา แต่ร่างของเด็กน้อยกลับลอยลงสู่พื้นอย่างนุ่มนวล เขาสั่งให้ช้างศึกกระทืบ แต่งาของช้างกลับแตกหัก
เขาโยนลงบ่องูเห่า
แต่เหล่าอสรพิษกลับแผ่แม่เบี้ยเป็นบัลลังก์ให้นั่งอย่างนอบน้อม ทุกครั้งที่ประหลาดรอดชีวิต ความโกรธแค้นของหิรัณยกศิปุก็ยิ่งทวีคูณ จนมาถึงวันพิพากษาสุดท้าย ณ กลางท้องพระโรงที่โอ่อ่า หิรัณยกศิปุ ผู้หมดความอดทน ได้ลากตัวประหลาดมาเบื้องหน้าบัลลังก์ เจ้าเด็กโง่ เจ้ายังจะพูดอีกไหม ว่าวิษณุของเจ้ามันอยู่ทุกหนแห่ง มันอยู่ที่ไหน ประหลาดผู้ไม่เคยหวาดกลัว ได้ตอบกลับด้วยเสียงที่มั่นคงว่า พระองค์อยู่ทุกที่พระเจ้าข้า ทรงอยู่ในตัวท่าน ในตัวข้า และแม้แต่ในเสาต้นนี้
เด็กน้อยชี้ไปที่เสาหินอ่อนขนาดมหึมาต้นหนึ่ง อยู่ในเสานี้ด้วยเหรอ
<laughs> หิรัณยกศิปุหัวเราะเยาะลั่น ดี ข้าจะพิสูจน์ให้เจ้าดู ว่าแล้วจอมอสูรก็ยกกระบองเหล็กคู่กายขึ้น แล้วฟาดลงไปที่เสาต้นนั้นอย่างสุดแรง เสียงกึกก้องสะท้านไปทั้งปราสาท
เสาหินอ่อนแตกละเอียดออกเป็นเสี่ยงๆ
แต่แทนที่จะเป็นความเงียบ กลับมีเสียงคำรามที่น่าขนหัวลุกดังออกมาจากใจกลางของซากปรักหักพังนั้น มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ ไม่ใช่เสียงของสัตว์ แต่เป็นเสียงของบางสิ่งที่เกิดจากความพิโรธอันบริสุทธิ์ของจักรวาล จากกลุ่มฝุ่นนั้น ร่างหนึ่งก็ได้ปรากฏขึ้นอย่างช้าๆ มันคืออวตารที่ไม่มีใครเคยจินตนาการถึง นั่นก็คือ นรสิงห์
อวตารปางที่ 4 ของพระวิษณุ
ท่อนล่างของพระองค์คือบุรุษที่แข็งแกร่ง แต่ตั้งแต่ช่วงเอวขึ้นไปคือราชสีห์ที่น่าเกรงขาม พระพักตร์ใบหน้าของพระองค์คือสิงโตที่ดวงตาสีเลือดลุกเป็นไฟ แผงคอทองสยายตั้งชัน บ่งบอกถึงความโกรธเกรี้ยว และที่น่ากลัวที่สุดคือ กรงเล็บที่ยาวและคมกริบราวกับใบมีดที่งอกออกมาจากปลายนิ้วมือ หิรัณยกศิปุเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงเป็นครั้งแรกในชีวิต แต่ด้วยทิฐิมานะ เขาก็ยังคงพุ่งเข้าต่อสู้ แต่มันช่างน่าสมเพช นรสิงห์ผู้เป็นร่างรวมของพลังเทพและสัตว์ร้าย ทรงมีพละกำลังที่เหนือกว่าอย่างเทียบไม่ติด พระองค์ปัดป้องการโจมตีของจอมอสูรราวกับปัดแมลง ก่อนจะใช้พระหัตถ์มือของพระองค์เพียงข้างเดียว จับร่างของหิรัณยกศิปุไว้
แล้วลากเขาไปอย่างง่ายดาย และนี่คือจุดเริ่มต้นของการฉีกกฎสวรรค์ นรสิงห์ลากจอมอสูรไปยังธรณีประตูของท้องพระโรง ซึ่งไม่นับว่าอยู่ในบ้านหรือนอกบ้าน เวลานั้นคือยามโพล้เพล้ ที่แสงสุดท้ายของกลางวันบรรจบกับความมืดแรกของกลางคืน มันคือเวลาที่ไม่นับว่าเป็นกลางวันหรือกลางคืน พระองค์ทรงประทับนั่งลงบนธรณีประตูนั้น แล้วจับร่างของอสูรพาดลงบนพระเพลาตักของพระองค์ ทำให้ร่างของอสูรไม่ได้อยู่บนพื้นดินหรือบนฟากฟ้า และพระองค์คือนรสิงห์ ผู้ซึ่งไม่ใช่ทั้งมนุษย์และสัตว์ เมื่อเงื่อนไขทั้งหมดของพรถูกทำลายลง นรสิงห์ก็ได้ก้มพระพักตร์ลงกระซิบข้างหูของจอมอสูรที่บัดนี้ตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวว่า และสิ่งนี้ก็ไม่ใช่ศาสตราวุธ สิ้นเสียง นรสิงห์ก็ได้ทรงใช้กรงเล็บอันแหลมคมของพระองค์เอง ฉีกกระชากทรวงอกและท้องของหิรัณยกศิปุออกเป็นชิ้นๆ
เสียงกรีดร้องสุดท้ายของจอมทรราชดังขึ้น
ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงัด แต่ความพิโรธของนรสิงห์ยังไม่จบสิ้น พระองค์ยังคงส่งเสียงคำรามก้องด้วยความบ้าคลั่ง จนเหล่าทวยเทพที่มาถึงต่างก็ไม่กล้าเข้าใกล้ และในตอนนั้นเอง ประหลาด เด็กน้อยผู้เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด ได้เดินเข้าไปหาอวตารที่น่ากลัวนั้นอย่างช้าๆ โดยปราศจากความหวาดกลัว เมื่อประหลาดได้เริ่มสวดสรรเสริญพระวิษณุ ความพิโรธในดวงเนตรของนรสิงห์ก็ค่อยๆ อ่อนแสงลง พระองค์ก้มลงใช้ลิ้นเลียที่ศีรษะของประหลาดเบาๆ ราวกับราชสีห์ที่กำลังปลอบโยนลูกน้อย แสงสว่างแห่งธรรมะได้กลับคืนมาแล้ว นรสิงห์ได้อุ้มประหลาดขึ้นนั่งบนบัลลังก์แต่งตั้งให้เป็นราชาองค์ใหม่ผู้ทรงธรรม ก่อนที่ร่างของพระองค์จะค่อยๆ โปร่งแสงและเลือนหายไป เหลือทิ้งไว้เพียงตำนานแห่งการอวตารที่ดุดันและทรงพลังที่สุด เพื่อพิสูจน์ให้ทั้งสามโลกได้เห็นว่า ไม่ว่าความชั่วร้ายจะแข็งแกร่งและมีเกราะคุ้มกันที่ดีเพียงใด ก็มิอาจหนีพ้นไปจากกฎแห่งกรรม และความยุติธรรมของจักรวาลไปได้